ฉากแรกของจินตนิยายครับ เราจะนำสายตาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับนครรัตนา โดยมีพระองค์เจ้าจักรพงศ์พระนางเจ้าโฉมงาม องครักษ์เท่งและก็หนูนุ้ย บุคคลทั้งสี่คนนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับจินตนิยายในท้องเรื่อง พลิกพระสุธาล่าทรชน เหตุการณ์จะเป็นไปยังไง ขอให้พี่น้องหาความสุขความสำราญกับพวกเราชาวคณะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ โงบรุโนโพสวะ อย่าเรนาบางพื้น
ไม่กดหนู
พอรุโนโพสว่างและนาพางพื้นรวยระรือโน้มประทิน กามโนมแตกกลิ่นบุปผา หอมดอกลันทมนมสวรรค์กันนี่กากระดังอามันบานแบง บานขึ้นมารับแต่แสงทอง โกกีลาเล่ากาแกแล้วออกเศษเสียงบางเพิกสำเนียงโพพิม โนโนบินพยอง
นั่น
เล่าสิงโตโคทึกแล้วคึกขนองบางลำพองลองเชิง กันอยู่ระเริงไพร
ใช่เจดีมา
ไม่ได้เจที่
มูลิงคางบางชนีนุกติโอยโอนดังโลดกระโจนไปมา จนปลายพฤกษามันสวาย
มันเลยกูกำอยู่ว่า
พอรุ่งแจงแสงทอง พองามือพองอำไพแล้วเท้าปราเสยมาทุรส โลไปตามกฎของเจ้าว่า โอยอดประตูคู่ชีวี หาเอ่ยของชายเอ่ย สวัสดีนะโฉมงามนายนุ้ยนายเท่ง วันนี้เนี่ยทำไมเรียกนานขานช้าเสียเหลือเกิน
นี่เป็นนี่
ฮะโดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ พอดีเกล้ากระหม่อมไปต่อไฟพระเจ้าค่ะ อะไรนะไปต่อไฟพระเจ้าค่ะ ไฟมันเป็นยังไงอะไฟหม้อทรงพระชอด เฮ้ยเลยอันนู้น ว่าหม้อไฟมันทรงพระชอด ไฟติดครั้งครั้งขึ้นหน่อยๆแล่งตายตอนนี้แล่งตาย เหยียดแหม่มบ้านเราพี่ ข้าวคานข้าวอ่านก็ตอนนี้เหยียดแหม่มหน้าลาดบันร่างกันติดร่างตายโอ้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมกราบถวายบังคมมาเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าเสด็จพ่อเรียกเกล้ากระหม่อมกับไอ้ติงขึ้นมานี่ มีธุระจริงเลยจะตรัสไปเจ้าค่ะ คืออย่างนี้นะหน่วยนะเท่ง
เจงเลย
เราเองเนี่ยยังทุกข์พระทัยอยู่ไม่หาย เรื่องราชบุตรของเราที่สูญหายไปจากพระมหานครตั้งแต่ครั้งนั้น เมื่อคราวที่นครของเรามีกบฏเนี่ย
เต้นไป
ท่านสมุหนายกคนใกล้ชิดของเราคือเจ้าพระยาพิทักษ์พงศาหาร ได้นำพาลูกน้อยของเราหนีออกไปจากราชวังตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ เวลาก็20 กว่าปีแล้ว ยังไม่มีข่าวคราวที่จะกลับมายังพระมหานคร เราเองทุกข์พระทัยกินไม่ได้นอนไม่หลับ จึงอยากจะปรึกษาท่านทั้งสอง ฝากด้วยนะหนูนุ้ยและก็เท่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายนุ่นนุ้ยเลยกะ ไอ้ติง
ได้ไหม
จะขอรับพระกระเทคำสั่งอันนี้ออกไปตามหาองค์ชายไปเจ้าค่ะ แล้วนายนุ้ยนายเท่งเนี่ยพอจะรู้จัก หมู่บ้านแถบแถวตำบลชนบทแถวไหนบ้างล่ะ ไอ้เกล้ากระหม่อมเองนี่พระเจ้าข้าก็รู้จักจบแล้ว เกล้ากระหม่อมนี่เที่ยวมาจังหนูไปประจังหนูไปเสืออ้าบูนัง กันแรกับพรูดผ่อนบ้านนางอง ไปจำได้จริงบ้านนางองกูไปตุลาลงเด้อ ไปตุลากับลงเด้อ นี่กูชวนลงเด้อเป็นเกลือนี่เจย มึงชวนหนาเด้อเป็นเกลือ จะไหนเป็นกันได้โอ้แล้วเป็นไม่ได้ล่ะด้วย มึงเล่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  อันเบิ่มพี่กับโลงมันกูลงเด้อ ดำบ้าบ้ากว่าดอกเด้อสัตว์ มึงอย่าเล่นบ้าบ้าดอกเด้อคนมีชาเด้ง ลุงเด้อเรา มีชาเด้ไม่ชาเด้นั่งโอ้ไม่เอาเสือกูจ้ะ ต่อร้อยนะไม่เอากัน มาต้านเลย อันเดินมาแล้วก็เย็นอุ้มก้าวกูหน่อยก็ถูกรถถูกพอตันไกลมัน มึงละเดี๋ยวบ้า ร้อย
แบบยังไหม
เจ้าของเราก็ยาวเจ้าของเนี่ยมาต้านยืนเล่นกับกูอยู่เกเจียวบุง อันนี้ พอกูพูดขึ้นลงจ้ามาตั้งทีเดี๋ยวนี้ไอ้จีดอยู่ไหน แต่ว่าเล่ไม่ละ มึงกับแกคนเต้าคนแกจะเร่แกจะละมึงอย่าไปว่าคนนู้น เนี่ยเธอไปตื้อคนแกไม่ตื้อเลยคนแกกูมาตื้อมัน นุกอีใจเจ้าของเรา อันนี้กับกูจังว่ากูกับตอนคืนกันที่เดียว อัน หัวอกซอยกันเลยมึง <laughs> กลับมาแล้วไม่เอา เงียบหัวนอนกวางร่องยามอยู่แล้วอะ หัวนอนกวางร่องยามอยู่อะ
โหลเลยเหรอนะ
โดยเกล้าโดยกระหม่อมก็ดีจ้าพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมกับนายจริงนี่จะออกไปตั้งแต่บ้านนั่งองค์ผลบ้านนั่งนี่คนพระเจ้าค่ะ แล้วก็ผลไปตามบูนั่งพริกนั่งเลยกับพระนู
ได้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  ได้ได้ได้
ตอนนี้นายหนูนุ้ยรู้จักคนเยอะ
เกล้ากระหม่อมรู้จักรักรักรักลุยพระเจ้าค่ะ โบนั่งโบกันเองเพื่อโบเรา ตั้งใจไปเจออดติเคย
แล้วไปสืบกับพวกนายหนังตะลุง
อันนี้พระเจ้าค่ะไปเจอกับโบนั่งโบนั่งมันรู้เพื่อเรื่องเพื่อนนะ โดยเฉพาะนั่งกลวยเหยียดแหม่มเสืบนักเสืบหน้า นั่งกลวย อันขนาดกูโตคอยเดี๋ยวนั้นด้วยเล่นตามอยู่ต้อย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  นั่งกลวยมันกองเฉยนะ ร้อยนั่งกลวยเราขึ้นมาร้องเพลงนักเพลงมั่งดีกว่า
เอาแต่น้าหนุ่ยกับเทียง ยังไงเราก็ขอฝากเรื่องลูกเราด้วย นะเวลามันก็กระชั้นชิดเข้ามาเยอะแล้ว ใช่ไงก็รีบเดินทางตั้งแต่วันนี้แล้วกัน
ให้กล่าวกระหม่อมเดินทางตั้งแต่วันนี้
ใช่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้
รีบไปเถอะนะหนุ่ยกับเท่ง ฉันเนี่ยเป็นห่วงลูกของฉันจะแย่
กล่าวกระหม่อมตั้งร่องไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะพระองค์ตั้งร่องอย่าทุกพระทัย เดี๋ยวกล่าวกระหม่อมร่องคนอนุนุจะจัดการเองพระเจ้าค่ะ
เรจึงคนเดียวเดินทางนี่ผมก็ควักได้ว่าจะกิ้งที่พระเจ้าค่ะ
นุ้ยกับเท่งจะฝากอะไรฝากมาเลยนะ คนข้างหลังเรื่องข้างหลังเนี่ยภายหลังไม่ว่าจะเป็นลูกจะเป็นเมียจะดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่พระองค์จะดูแลให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ จะสั่งเสียอะไรบ้าง
คนออกเดินทางหน่วยก็จังจะกิ้งมาอย่าง
ฝากอะไร
ก็ควักโบยิงแล้วกับลูกข้างหลัง กายเจ้ผมพึ่งเพียเมียผมมาไม้ตังผมพออยู่หลังก็ช่วยเคลียร์ให้กันนะพระเจ้าค่ะ
เป็นข้าราชการไปเล่นของอย่างนั้นมันได้เหรอ
หรือไม่ได้พระเจ้าค่ะโนบเจ้ซ้ำมือกับเปียไม่เร็วพระเจ้าค่ะมาเลยจง
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ นั่งรีบออกเดินทาง แล้วเราจะจัดการให้ทั้งหมด
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนาที่เปรียบไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เราไปพักผ่อนก่อนนะ
ฝากด้วยนะเท่งหนุ่ยเราไปพักผ่อนก่อนนะ
อย่างเรื่องมึงกับกูไอ้จริงกันนี่ เราทำเพื่อจริง เราไปประจังไปเพื่อ
ไปเพื่อนู่นด้วย ฮะต่อมาก็รถเดือด
จานให้รถด้วยจานให้เสียเบี้ยอยู่จ้า
แล้วมึงจะทำเพื่อ
เดี๋ยวจะกูยืมรายเบา รายเบาเจ้าป่าไป กูยืมรายเบาตอนนี้อย่างเมมไปรายเบาว่ะ
น้อยไปเลยมันกันเดี๋ยวนู้น
ได้ได้ ไอ้เบ แกรถตีที่เบา เออเบา แม่เบาอยู่ไปไหนรถก็เจ็บเจตังไหมหลักมาเรียกคน ว่า ไม่ได้รถเคยมานุ่นไม่รู้ คุณเจ็บเจตังมานุ่นใจคุณน่ะกินเป็ดกลางหลุมนั่งเลย ไม่รู้รถเคยไหมเห็นแม่มันก็ไม่รู้ยังราไม่เจ็บ รองเลที่ โอ้ มันไม่รู้ไอ้บ้าเอ้ยเห็นแม่แกงมูซ้อมตุ้ง ฮะนี่ ไปจริงติดเครื่องเอาตอนนู้น เดี๋ยวนะจริงกูจัดเดี๋ยว เห็นแม่ไม่ติดป้าขอละลายหน่อยผมดีด้วยเปิ้ล เห็นแม่เดียวดิมาดิไปด้วยเปิ้ลงานมันนั่นมันต้า
โนเมราชาโน โนนราชวาท เมื่อราชาโนนั้นราชวาทกับราชินีนาที่เข้ามาเคารพ พระจอมภพทำหน้าที่ก็อยู่ในด้านบริหาร เมื่อรับสั่งเสร็จก้าวประรบแล้วโปรดซาครานวายวมานเจอไม่ต้อง โนสาวมองในชีวิต ธรรมดาชีวิตคนก็ย่อมมีผลที่ปรากฏกำหนดเอาไว้ หลายวิธี และเมื่อพระองค์โปรดพระนาง ก็อยู่ที่ปรางมานีแล้วจะตั้งสักทีนิยาย ผมจะยกขยายความและจะตั้งสักทีนิยาย ยกขึ้นมาขยายคว ม